สาววัยนี้ไม่เน้นปริมาณแต่เน้นคุณภาพค่ะ อาจจะสะกิดไม่บ่อย เครื่องอาจจะติดไม่ง่าย แต่ถ้าติดแล้วนะคะ คุณภาพมาเต็มค่ะ ด้วยความสุขุมนุ่มลึกนะคะ และบวกกับประสบการณ์ เธอสามารถคุมเกมได้เป็นอย่างดี บางทีเนี่ยหนุ่มๆไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเธอจัดการให้ค่ะ สาวๆวัยไหนเซ็กแซ่บสุดยอดที่สุด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เราพูดถึงความแซ่บของหนุ่มๆแต่ละช่วงอายุกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถึงตาของสาวๆบ้าง หนุ่มๆคงรอฟังอยู่แล้วใช่ไหมคะว่า สาววัยไหนนะแซ่บที่สุด อยากรู้มาฟังกันเลยค่ะ แม่จ๋าขอแบ่งช่วงอายุสำหรับสาวๆออกเป็นสามช่วงนะ คือช่วงอายุ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ อ้าว แล้วสาวๆห้าสิบล่ะ มีกิจกรรมไม่ได้แล้วหรอ ต้องหยุดแล้วหรอ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าการมีกิจกรรมเนี่ยไม่จำกัดอายุค่ะ คุณสามารถมีกิจกรรมได้ตลอดช่วงอายุของคุณ ถ้าร่างกายของคุณอำนวย สุขภาพของคุณอำนวย คุณยังมีเรี่ยวมีแรง สามารถทำได้ตลอดค่ะ ห้าสิบ อัพ หกสิบ อัพ ก็ยังมีได้ การมีกิจกรรมในผู้สูงอายุไม่ใช่เรื่องผิดปกติค่ะ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องน่าอาย ถ้ามันทำให้คุณมีความสุข สัมพันธภาพระหว่างคู่รักดีขึ้น สนับสนุนเลยค่ะ มีได้ค่ะ และกิจกรรมของผู้สูงอายุนะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องทำเหมือนตอนหนุ่มตอนสาวด้วย แม่จ๋าเคยทำคลิปสำหรับผู้สูงอายุไปแล้วค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยฟัง สามารถไปย้อนฟังได้นะคะ ช่วงแรกก็คือสาวๆในช่วงอายุ ยี่สิบ ต้นๆ ไปจนถึง ยี่สิบ ปลายๆค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสาววัยนี้เนี่ย ไฟแรงเวอร์นะคะ เร่าร้อนสุดๆ พละกำลังเหลือเฟือ ฮอร์โมนกำลังพุ่งกำลังพล่านเลย กำลังเริ่มเข้าสู่วัยสาวนะคะ ด้วยพละกำลังที่เหลือเฟือ บวกกับฮอร์โมนที่พุ่งพล่าน เพราะฉะนั้นสะกิดง่ายมาก หนุ่มๆคนไหนที่มีแฟนเด็กนะคะ อยู่ในช่วง ยี่สิบ ต้นๆ ยี่สิบ ปลายๆ เนี่ยก็จะรู้ดีนะคะว่าพวกเธอนั้นพร้อมเสมอค่ะ แต่ด้วยความที่เธอนะคะเพิ่งโตเป็นสาวฮอร์โมนยังพุ่งพล่าน ก็อาจจะต้องสอนงานกันเยอะหน่อย เพราะว่าพวกเธอเนี่ยประสบการณ์ยังน้อย อาจจะเต็มไปด้วยปริมาณ แต่คุณภาพนั้นอาจจะ drop ไปสักหน่อย เพราะฉะนั้นหนุ่มๆคนไหนนะคะ ที่ชอบเป็นครู ชอบเป็นคนคุมเกม ชอบเป็นคนสอน น้องๆ หนูๆ สาวๆ อายุ ยี่สิบ ต้นๆ ยี่สิบ ปลายๆ อันนี้ก็จะเหมาะค่ะ เพราะพวกเธอประสบการณ์ยังน้อย แต่พละกำลังเหลือเฟือค่ะ ช่วงที่สองนะคะ ก็คือสาวๆ ช่วงอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปี สาววัยนี้นะคะ เรียกว่ากำลังดีทั้งทางด้านสมรรถนะทางด้านร่างกาย กำลังวังชา แล้วก็ประสบการณ์ด้วยค่ะ เพราะว่าเธอนะคะมีประสบการณ์มาบ้างแล้วจากช่วงอายุ ยี่สิบ ต้นๆ ยี่สิบ ปลายๆนะคะ แต่ด้วยความสุขุมนุ่มลึกนะคะ ที่มันมีมากขึ้นนะคะ กว่าช่วงเป็นวัยรุ่น ยี่สิบ กว่าๆนะคะ บวกกับกำลังวังชาที่ยังดีอยู่นะคะ จึงทำให้สาววัยนี้เนี่ยนะคะ สามารถคุมเกมได้ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นหนุ่มๆคนไหนนะคะ ที่เจอกับสาววัย สาม สิบถึงสี่สิบ เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าคุณฝีมือไม่ดีพอเนี่ยคุณอาจจะกลายเป็นผู้ตามเกมนะคะ เพราะเธออาจจะคุมเกมคุณได้ เพราะเธอมีประสบการณ์มาพอสมควรแล้วค่ะ แต่อุปสรรคหนึ่งของสาววัยนี้นะคะ ก็คือเธอมีภาระหน้าที่ที่ต้องดูแลรับผิดชอบมากขึ้นแล้วค่ะ ทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้ว หลายๆคนได้เลื่อนตำแหน่งไปเป็นหัวหน้าแล้วนะคะ แล้วหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มมีลูกเล็กเด็กแดงที่ต้องดูแลแล้วนะคะ อาจจะทำให้ความสนใจเรื่องการทำกิจกรรมนั้นลดลงได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหนุ่มๆอยากให้เธอมีเวลามา featuring ด้วย ก็อย่าลืมช่วยเธอดูแลงานบ้านดูแลลูกแบ่งเบาภาระเธอด้วยนะคะ ลงสนามเมื่อไหร่นะคะแซ่บเวอร์ค่ะ ถ้าคุณดูแลเกมไม่ดี เธออาจจะกลายเป็นผู้คุมเกมค่ะ ช่วงที่สามนะคะ ก็คือสาววัยช่วง สี่สิบถึงห้าสิบ ปีค่ะ สาววัยนี้นะคะ เครื่องอาจจะไม่ได้ฟิตสตาร์ทติดง่าย เหมือนกับสาววัย ยี่สิบ สามสิบ แต่ถ้าเครื่องติดขึ้นมาแล้วแล้วก็หมดห่วงหายห่วงไปได้เลยค่ะ เพราะเนื่องด้วยประสบการณ์ที่เธอมีมามากพอสมควร บวกกับความนิ่งความสุขุมนะคะ ตามอายุที่มากขึ้น และบวกกับความคล่องตัวนะคะ ไม่ต้องห่วงอะไรมากแล้ว ลูกเต้าก็โตหมดแล้วนะคะ มีเวลาดูแลตัวเองมากขึ้น สบายเนื้อสบายตัวมากขึ้น เพราะฉะนั้นการมีกิจกรรมสำหรับเธอนะคะ เธอจะสามารถควบคุมเกมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ บางทีนะคะ หนุ่มๆไม่ต้องทำอะไรมากค่ะ เดี๋ยวเธอจัดการให้ ไม่ต้องสอนงานกันเยอะนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่หนุ่มๆต้องทำใจนะคะ กับสาวอายุ สี่สิบ บวกขึ้นไปนะคะ ก็คือสาววัยนี้เนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมน แล้วก็ร่างกายต่างๆแล้วนะคะ พอเริ่มเข้าสู่วัยทองแล้วค่ะ ก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง โดยเฉพาะอารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย กระสับกระส่าย นอนไม่ค่อยหลับ ร้อนวูบวาบนะคะ และบางคนเนี่ยก็มีปัญหาฮอร์โมนลดลง ช่องคลอดแห้ง เจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ อารมณ์ทางเพศลดลงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนุ่มๆเมื่อจะสะกิดหรือเข้าหาสาววัย สี่สิบ บวกนะคะ ก็ต้องดูลาดเลาดูอารมณ์กันสักนิดนึงนะคะ แต่บอกเลยนะคะว่าถ้าสะกิดติดเมื่อไหร่ รับรองเลยว่าหนุ่มๆจะไม่ผิดหวังเลยค่ะ และด้วยอายุที่มากขึ้นนะคะ ความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อข้อต่อต่างๆก็อาจจะลดลง แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการมีกิจกรรมค่ะ แต่อาจจะต้องปรับตัวกันสักนิดนึงนะคะ อย่าใช้ท่ายากมากเกินไป เดี๋ยวปวดหลัง จังหวะอาจจะช้าลงสักหน่อย แต่เร้าใจได้เหมือนเดิมค่ะ สาววัยนี้ไม่เน้นปริมาณแต่เน้นคุณภาพค่ะ อาจจะสะกิดไม่บ่อย เครื่องอาจจะติดไม่ง่าย แต่ถ้าติดแล้วนะคะ คุณภาพมาเต็มค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าการมีกิจกรรมสามารถทำได้ทุกช่วงอายุค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ให้เหมาะสมกับภาวะสุขภาพค่ะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคู่มีความสุขแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย